กีตาคิริสูตร อวัยวะที่เน่าเสีย จากพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสาม มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก
หลวงพ่อเจ้าขา หนูซาบซึ้งกับเรื่องราวในโคลิสานิสูตรเป็นอย่างยิ่ง และได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่า คุณค่าของผู้ปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่คุณธรรมในใจ บัดนี้หนูได้ทราบถึงภัย รู้จักเป้าหมาย และเข้าใจในคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติแล้ว จึงอยากขอความเมตตาหลวงพ่อให้ช่วยอธิบายพระสูตรต่อไป เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางเจ้าค่ะ
เจริญพร โยมวาสนา โยมได้เดินทางผ่านความเข้าใจมาเป็นลำดับอย่างน่าชื่นใจ เมื่อเรารู้ว่าคุณธรรมภายในเป็นสิ่งสำคัญแล้ว พระสูตรต่อไปจะแสดงให้เห็นถึงกรณีศึกษาที่สำคัญยิ่ง คือจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณธรรมนั้นบกพร่องจนถึงขั้นท้าทายคำสอนของพระศาสดา และพระองค์ทรงจัดการกับปัญหานั้นอย่างไรพระสูตรลำดับต่อไปมีชื่อว่ากีตาคิริสูตร ซึ่งเป็นชื่อของเมืองแห่งหนึ่งในแคว้นกาสี อันเป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์สำคัญนี้ หัวใจของพระสูตรนี้ในตอนแรกจะแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดในการรักษาพระวินัยของพระพุทธองค์ เพื่อความตั้งมั่นยืนยาวของพระศาสนา
การท้าทายพระศาสดาเชียวหรือเจ้าคะ ฟังดูเป็นเรื่องที่ร้ายแรงและน่าเศร้าใจมาก แล้วเหตุการณ์นั้นเริ่มต้นขึ้นอย่างไรหรือเจ้าคะหลวงพ่อ
เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นณเมืองกีตาคิริ ณ ที่นั้นมีภิกษุสองรูปเป็นหัวหน้าคณะปกครองสงฆ์อยู่ นามว่า อัสสชิและปุณณพสุกะ โยมต้องเข้าใจก่อนนะว่า ท่านอัสสชิรูปนี้เป็นคนละรูปกับท่านพระสารีบุตร หนึ่งในปัญจวัคคีย์ผู้เป็นอาจารย์ของท่านพระสารีบุตร ภิกษุสองรูปนี้เป็นที่นับถือของอุบาสกอุบาสิกาในเมืองกิตาคิริเป็นอย่างมาก ต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงเล็งเห็นประโยชน์ในการสำรวมของภิกษุ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทข้อหนึ่งขึ้นมา คือ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทัง ห้ามภิกษุฉันอาหารในเวลาวิกาล คือตั้งแต่เที่ยงวันไปจนถึงรุ่งเช้าของอีกวัน เพื่อให้ร่างกายเบาสบาย เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียร และเพื่อไม่เป็นภาระแก่ชาวบ้านมากเกินไป
แล้วภิกษุสองรูปนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกับสิกขาบทที่พระองค์ทรงบัญญัติขึ้นใหม่นี้เจ้าคะ
นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของปัญหา ภิกษุอัสสชิและปุณณพสุกะ กลับไม่เห็นด้วยกับพระพุทธองค์ และยังคงฉันอาหารในเวลาวิกาลอยู่ เมื่อมีภิกษุรูปหนึ่งเดินทางมาพบเห็นเข้า จึงได้กล่าวทักท้วงตามพระวินัย แต่ภิกษุทั้งสองกลับกล่าวตอบอย่างไม่ยำเกรงว่า พวกเราไม่ทำตามหรอก ท่านอย่าได้กล่าวอะไรเลย แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังทรงอนุญาตของเคี้ยวของฉันที่สมควรแก่สมณะในเวลาวิกาล เป็นการตีความเข้าข้างตนเอง และเมื่อภิกษุรูปนั้นนำความไปกราบทูลพระศาสดา พระองค์จึงทรงติเตียนภิกษุทั้งสองอย่างยิ่งว่าเป็นโมฆะบุรุษ คือบุรุษผู้ว่างเปล่าจากคุณธรรม
แล้วเรื่องราวก็บานปลายไปกว่านั้นอีกใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้อง พระองค์ทรงรับสั่งให้สงฆ์ส่งตัวแทนไปว่ากล่าวตักเตือน แต่ภิกษุทั้งสองก็ยังคงดื้อดึงไม่ยอมรับในสิกขาบทนั้น ในที่สุด พระองค์จึงทรงมีพระดำรัสให้สงฆ์ทำปัปพาชนียกรรม คำนี้แปลว่า กรรมอันทำให้หลีกไปเสีย หรือการขับไล่ออกจากหมู่ เป็นมาตรการทางพระวินัยที่เด็ดขาดอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ต้องตัดสินใจตัดอวัยวะส่วนที่เน่าเสียทิ้งไป เพื่อรักษาชีวิตและร่างกายส่วนใหญ่เอาไว้ฉันใด การทำปัปพาชนียกรรมก็คือ การประกาศว่าภิกษุสองรูปนี้ไม่ใช่พวกพ้องแห่งพระธรรมวินัยนี้แล้ว สงฆ์ทั้งปวงจะไม่ร่วมสังฆธรรมใดๆ จะไม่คบค้าสมาคมด้วยอีกต่อไป พระองค์ถึงกับส่งอัครสาวก คือท่านพระสารีบุตร และท่านพระมหาโมคคลานะ ไปเป็นผู้ประกาศกรรมนี้ด้วยพระองค์เอง เพื่อแสดงให้เห็นว่านี่คือเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวด
เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดและหนักแน่นอย่างที่สุดเลยนะเจ้าคะ เพื่อรักษาสังฆมณฑลให้บริสุทธิ์ แล้วเหตุการณ์จะคลี่คลายอย่างไรต่อไปคะ เมื่อพระอัครสาวกทั้งสอง เดินทางไปถึงเมืองกีตาคิริ ซึ่งชาวบ้านก็ต่างยังเลื่อมใสในภิกษุสองรูปนั้นอยู่
นั่นแหละ คือจุดที่จะแสดงให้เห็นถึงพระปัญญาธิคุณของท่านพระสารีบุตรโดยแท้ เอาไว้คราวหน้า เรามาสนทนากันต่อในกีกาคิริสูตรตอนที่สองนะโยม